อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับแอปนี้เลย เป็นแอปเล่นเกมแบบใหม่นะ คือถอนเข้า PayPal เท่านั้น อ่ะ มาดูหน้านี้นะ หน้านี้ก็คือ เหมือนเราซื้อตั๋วหรือซื้อหวยนี่แหละ อ่ะ เนี่ย มันก็จะมีบอกให้เล่น ให้เราเล่น ถ้าใครชนะมันก็จะได้รางวัลตามเนี่ย ยี่สิบ อะไรเงี้ย อืม มาดูกันนะวิธีเล่นนะ ก็กดเข้าไปตรงนี้ ตรงรูปเหรียญ อ่ะ มันจะมีเกมเนี่ย เห็นไหม มีเกมให้สามเกม แล้วก็เปิดหีบสมบัติ อันนี้ขอกด อันนี้เลย หนึ่งชั่วโมง อืม แล้วแต่มันจะให้รางวัลเรานะว่ากล่องละเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นหีบสมบัติแบบสุ่มมั้ง อืม ถ้าครบอะเราก็มากดตรงนี้เพื่อรับรางวัล จากนั้นมาดูตรงข้างบน ตรงนี้เป็นรางวัลเช็คอิน แล้วกดไปเลย เช็คอิน เราก็จะได้หนึ่งเหรียญ อืม และทีนี้เรามาเล่นเกมกันบ้าง อ่ะ กดเข้าไปอันแรกเลย ง่ายที่สุดแล้ว อ่ะ อันนี้มันให้ดูวิดีโอ อืม โฆษณา ปึ๊บ อ่ะ เข้ามา เกมละสิบครั้งนะ เขาให้เล่น อันนี้เราก็ต้องจำเอา อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก ฮัลโหล อ่ะ อย่างนี้ เราก็จะไม่ได้เหรียญนะ เดี๋ยวรอก่อนเน็ตอาจจะช้าหน่อย อ่ะ โอเค มาเริ่มเล่นตามใหม่ โห ยากนะนี่ ดูดูทุกคนจำไม่ได้อ่ะ อ๋อ อืม ปึ๊บ อ่ะ ลองแบ็คไป นี่ใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีเกมให้เล่นมากมาย อันนี้ก็เป็นประมาณว่า เอ็กซ์ โอ เนาะ ทุกคนก็อาจจะรู้ดี อันนี้ก็เป็น อ่า บวกเลข มันมีบวกลบคูณหารนะ มีหมดอ่ะ อันนี้ก็เป็นการเชิญเพื่อน กดเข้าไปเลย นี่ แล้วก็เนี่ย เลื่อนมาว่าจะส่งไปทางไหน จะเชิญเพื่อนทางไหนนะ อันนี้ก็ขอก๊อปแล้วกัน แล้วก็ไปวางใต้คลิปเนาะ อ่ะ และทีนี้ เดี๋ยวก่อนหน้านี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ กดไปตรงนี้ แล้วกดที่ ไหนวะ อันล่าง อืม ตอนแรกมันจะเจอหน้าแบบนี้ใช่ไหม ตอนสมัครอะเนาะ แล้วก็กดไปที่ภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาพวกเนี้ย ทุกคนอาจจะอ่านไม่ออกอยู่แล้วแหละ และอันนี้มีคนแนะนำว่าให้กดตัวนี้ เออ อันนี้ก็แลกไปแล้ว มันก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดหกหก มั้ง อืม ถ้าขั้นต่ำอะนะ อ่ะ ขั้นต่ำของการแลกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง โอเค ก็คือต่ำสุดอะ อันนี้แลกไปแล้ว อันนี้เคยแลกไปแล้วนะ บอกก่อนเลย ว่ามันได้จริง อ่ะ เดี๋ยวให้ดู การแลกเปลี่ยน นี่ ปึ๊บ อ๋อ มันต้อง นี่ หกสิบห้า เหรียญ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อืม เราก็มาแลกเปลี่ยนเลย ฮัลโหล ไม่แลกเปลี่ยนให้เราล่ะ โอ้ เน็ตช้ามากอะทุกคน อืม ฮัลโหล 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 อ่า นี่ มันได้เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่อันนี้ก็ยังไม่ให้ดูนี่ ประวัติการถอนต่างๆนะ คือถอนไปแล้ว เมื่อวานแล้วก็วันก่อนนู่นอ่ะ อืม แล้วก็ถอนอีกทีนึง ถอนไปแล้วสามวันทุกคน อ่ะ อันนี้ก็แลกไปแล้ว นี่มันก็ขึ้นมา นี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าใครๆ ถ้าทุกคนอยากแลกใช่ไหม ก็กดมาตรงนี้ กดไปที่ตรงเนี้ย แล้วกดนี่ กดที่ PayPal แต่ว่าแลกของมันอะต้อง ศูนย์จุดศูนย์สอง นะ อันนี้ยังไม่ถึง อืม ซึ่งวันนั้นแบบว่านี่ ถอนแหลกอะ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นอันดับมั้งเนี่ย ใช่ด้วย อันดับ อืม อันนี้อันดับเล่นเกมต่างๆนะ บอกเลย อะไรนะ ประมาณว่าถอนปุ๊บเข้าปั๊บ ของจริง ต้องแอปนี้แหละ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บ แบบรอประมาณหนึ่งนาทีอย่างเงี้ย ก็เข้าแล้วทุกคน คือแล้วเล่นง่ายด้วยนะเนี่ย เนี่ย แค่เล่นแค่นั้นแล้วก็เชิญเพื่อนแค่นั้น แล้วก็มาเนี่ย มาลุ้นรางวัลอยู่ตรงเนี้ย หน้าเนี้ย อืม แต่อันนี้ก็เน็ตช้าก็ขออภัยด้วยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โอเค